ถุงใหญ่ๆจัมโบ้เลยนะคะ4ถุงเนาะเตรียมพร้อมส่งจ้า กับหม้อใหม่ เพิ่งทำหมาดๆนะคะรุ่นที่3ของเราเนาะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะหนาวๆมานั่ง อยู่ข้างนอก2หม้อนี่จะว่าอีหยังนะคะ มาลุ้นกันเนาะวันนี้ไปเก็บมาแล้วนะคะจัดการทำเรียบร้อยเนาะไม่ทำวิธีทำให้ดูนะคะเพราะว่าทำสูตรเดิม อันนี้หม้อเล็กกว่าเดิม ดูความสูงของหม้อนะคะ อันนี้หม้อเล็กกว่าเดิมอันนี้หม้อใหญ่ที่เมื่อวานแบ่งไปแล้ว มาเปิดพมังกั้งมาดูกันใกล้ๆนะคะ จังว่าเปิดพมันกั้งแก้มสว่าง <laughs> อันนี้รุ่นใหม่เพิ่งทำเสร็จหม้อเล็กนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องยาดาน้องยาดาไปช่วยยายเก็บผักเสี้ยนมานะคะพี่น้องคะ
เก็บดอกไม้สีขาวด้วย
เก็บดอกไม้สีขาวด้วยนะคะอันนี้เดี๋ยวจะมาแพ็คถุงเนาะเตรียมแบ่งพี่ๆเขาเลยนะคะเดี๋ยวว่าไปเปรี้ยวกันที่บ้านพี่ๆกันแล้วเนาะเริ่มเปรี้ยวแล้วนะคะแต่ใครถ้าชอบเปรี้ยวมากๆก็รอหน่อยเนาะ
อันนี้เราก็เก็บเอง อันนี้เราก็เก็บเอง
อันนี้ วันนี้ที่ 24นะ
เก็บเองเหมือนกัน
ดองเรียบร้อยนะคะหม้อเล็กรอบที่3 ของรอบนี้เนาะมาเดี๋ยวมาแพ็คกันเลยนะคะพี่น้องคะ
เก็บเองแล้วเหี่ยวเลย เหี่ยวเลยค่ะ
เดี๋ยวเรามาแพ็คกันเลย
อันนี้เหี่ยวแล้ว
เหี่ยวแล้ว ยายดาไปช่วยยายเก็บอะไรบ้างนะวันนี้ ยายดาไปช่วยยายเก็บอะไรบ้างนะ
ดอกไม้สีขาว
ดอกไม้สีขาว ยายดาไปช่วยยายเก็บผักบุ้งฝรั่งไปฝากยาย
อันนี้ของดอกไม้สีขาว ใบไม้ของดอกไม้
ยายดา นะคะเอาไปฝากยายดาที่ในเมืองนะคะ
ยายดา เดี๋ยวพี่ยาดาเลย
พี่ยาดาอันนี้
พี่ยาดายายดา
พี่ยาดายายดา มาค่ะพี่น้องค่ะ หนาวแล้วนะพอแดดอดไปก็หนาวแล้วนะคะ เราจะใส่ถุงเนาะเวลาไปส่งจะได้ไม่ต้องเก็บกล่องมาคืนนะคะพี่น้องค่ะ มาเตรียมอยู่ใกล้ๆเลยเอาแบบใกล้ๆเลยนะคะ ไม่ต้องดูหน้ายายจ๋าเนาะ ดูความเหลืองหอม ดูสีสัน
แกะทีละอันสิ้
อุ ย
มันแบบ
อยากให้ดูใกล้ๆดังเข้ามาใกล้ๆนะคะ
ดูสิตรงนี้สวยไหมอ่ะ ยาย
หอมมาก
สวยมากเลย
เหลืองสวยไหมคะ
สวยอ่ะ
ไหน สีม่วงสวยลูก เดี๋ยวมาแพ็คถุงกันเลยนะคะพี่น้องคะ เมื่อวาน
นี่เอาไปแจกดีกว่า
นี่ ของแซ่บช่วงนี้ยายจ๋าก็กินแต่ผักดอง โอ้โหบอกเลยว่า แซ่บอีหลี ขนาดขี้เกียจทำน้ำพริกนะ ขนาดกินแค่
ดมดีกว่า
พริกป่น ละลายน้ำปลาร้านะคะพี่น้องค่ะ <laughs> เตรียมแพ็คแบ่งๆกันไปได้กิน นะโอ้โหหอมมาก คนไทยเราหอมนะ คนไทยเราหอมนะคะ ฝรั่งจะบอกว่านี่มันกลิ่นอะไรน้องสาวมาเปิดเมื่อกี้เอ้ากลิ่นเข้าท่านะน่ะงั้นน้องสาวฝรั่งเนาะ เขาเอาของมาส่ง เพราะว่าผักดองมันก็จะกลิ่นอุ้ย ยายดาถุงปิวไปแล้วลูก ผักดองกลิ่นมันก็จะคล้ายไอ้ที่นี่เขาก็มีผักดองกระเทียม ไอ้หอมแดงหอม
ถุงปิวไปไหนอ่ะ
เขากินเหมือนกันนะคะหัวหอมเล็กดอง
อ้าวถุงปิวไปตรงนั้นแล้ว
แตงดองอะไรแบบเนี้ย เนาะแต่ให้ชิมไม่ชิมนะเพราะว่าเขาบอกขี้ยาฉันไม่กินด้วย <laughs> มันกินได้เหรอว่างั้นน้องสาวมาเมื่อกี้ แต่เมื่อวานนี้ไปเจองานฝรั่ง ฝรั่งเขาก็ยัง กินนะคะแต่เขากินแค่ดอกเนาะ เอาดอกมาทำใส่ครีมทำครีม
นี่ไง ดอกที่ปิว
อย่าทำครีม เพื่อที่จะ
อย่าปิวอีกนะ
อย่าปิ้วอีกนะ ทาขนมปังนะคะพี่น้องคะ สูตรนี้ก็อร่อยนะคะสูตรน้องมุ้ยโอเคการันตีนะคะอร่อยเหมือนกันเนาะ แจกค่ะพี่น้องแจกกันไปนะคะโอ้โหกระเด็นเข้าหน้า กระเด็นเข้าหน้า รอบนี้ก็ได้4ถุงกับ1กล่องเมื่อวานนี้กล่องใหญ่ๆนะคะ ทีนี้เราก็จะเอาน้ำใส่ไปด้วยเผื่อพี่เขา อยากให้เปรี้ยวกว่านี้เนาะ ก็จะรอได้นะคะรอบนี้ก็ยังไม่เอาเข้าตู้แข็งไว้รอบหลัง ยังเก็บได้อยู่ ยังส่งไม่ทั่วถึง ยังกินกันไม่ทุกคนนะคะ สุขใจที่ได้ทำเนาะแล้วก็ดีใจที่พี่ๆอร่อยแล้วก็ชอบกินเนาะ เสียดายแต่ปีนี้ ผักกลุ่มนะคะมันเอายากผักกลุ่มมาต้นมันสูงพี่น้องจ๋า พี่ๆเพื่อนๆก็อยากชิมแต่ว่ายายจ๋ามีน้อยมีการห่วงนะ <laughs> เนาะมีการห่วงนะคะมีน้อย แค่นี้แหละนะคะการแบ่งปันในต่างแดนนี่ถุงใหญ่ๆ4ถุง5ถุงนะคะได้5ถุง โอเคนะคะพี่น้องคะคลิปนี้ยายจ๋าก็ฝากไว้แค่นี้เนาะพามาชม ผักกุ่มนะคะเป็นแล้วก็เตรียมแจกเนาะแล้วก็ดองหม้อที่3เล็กกว่าเดิมนิดนึงแต่ก็แน่นปึงนะคะ เนาะ ถ้าใครยังเห็นยังไม่ได้ลองเก็บผักกุ่มมาดองนะคะ พูดผิดผักเสี้ยนมาดองนะคะอย่าลืมไปหามาดองเด้อเดี๋ยวก็จะหมดกินแล้วเนาะเทคนิคการที่ไปเจอผักเสี้ยนแก่ทำยังไงเราจะได้กินเพราะว่าแก่แล้วเนี่ยเราก็ไปเด็ดเด็ดเด็ดทิ้งให้หมดแล้วเดี๋ยวมันก็แตกยอดสองมาเราก็จะได้กินนะคะพี่น้องคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่รับตา
โอ้
ติดตามครัวต่างแดนนะคะภาษาบ้านๆเนาะคนในต่างแดนหากินแบบบ้านเฮาเด้อพี่น้องบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ